อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ กะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวของเราเองก่อน คือชื่อจริงนายมะมุตุยม ในนามของลูกหลานสมอสายพันธุ์แท้ ก็เคยทำรายการวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นกเขาเรดิโอของอำเภอจะนะ กามาข่าวโยโย่กันว่าในเรื่องคำว่าบานสะกอมเนี่ย ตอนเดิมมันจริงๆคือชื่อบานสะโก บานสะโกเนี่ยมันเป็นต้นไม้ ต้นไม้ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าต้นสะโก ต้นสะโก คำว่าโกนี่มัน มันเป็นตัว ตัวยาวีเราเนี่ยแหละตัวตัวตัวยาวีเขาเรียกว่าตัวเขกเรามันเหมือนกับว่าตัวอะไรละตัวโกกีนหรืออะไรพวกนี้แหละ ก็ ถ้าว่าตัวไทยเนี่ย พยัญชนะสี่สิบสี่ตัวนี่มันจะไม่มี ไม่มีคำว่าตัวตัวโก้ ถึงต้นสะโก้เพราะต้นสะโก้นี่มันเป็นต้นไม้ อ่าก็ต้นนั้นก็คือต้นไม้นี่ถ้าพูดถึงมันอยู่เชื่อม เอ่อระหว่างหมู่ห้าเนี่ย กับหมู่ห้ากับหมู่หนึ่งเนี่ยรู้สึกว่านะ ในของหมอเองก็ไม่ค่อยจำนะ ต้นใหญ่ๆต้นมันเป็นต้นไม้ใหญ่ ใบเล็กๆลูกแดงๆแล้วก็ลูกมันจะกินได้นี่บอกลักษณะของต้นสะโก้ก่อน ไม่ใช่ต้นเป็นยานรู้สึกว่า ก็ได้ยินข่าวว่าปัจจุบันนี้จะมีอยู่ไหมไม่ทราบว่าในมอ แต่ก่อนชื่อบานสะโก้นี่ถามว่าเขามาเปลี่ยนเมื่อ เมื่อสมัยไหนมาเปลี่ยนแหลกบือใดเขามาเปลี่ยนสมัยพศสองพันสามร้อยสิบ เปลี่ยนจากคำว่าสะโก้ มาเป็นสะกอมชื่อคำว่าเปลี่ยนมาเป็นสะกอม สะกอมถ้าเขียนมาเป็นสะโก้เนี่ย มันมันก็ไรอยู่เลยมันจะเขียนไม่ได้ จะเอาตัวไทยกับตัวยาวีนะมามาคล่าวบนมาชะราวภาษาบ้านสะกอมว่าเอามาชะราวกันนี่ มันไม่ได้ ก็กลายมาเป็นสะกอมเพราะเป็นสะกอมเนี่ยส่วนหนึ่ง ก็บางคนเขาบอกว่าบานสะกะโหม บานสะกะโหมคือคำว่าสะกะโหมเนี่ย คำว่าสะกะโหมนี่ก็มันหลายเผ่าพันธุ์ หลายสัญชาติ เขาเรียกว่าบูนันบูนีกะโหมนันกะโหมนี่ กะโหมคือบูนันบูนีนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง คำศัพท์ของสะกอมภาษาถิ่นสะกอมมีเกือบสี่ร้อยเจ็ดสิบสองคำศัพท์ อะไรหลายอย่างถ้าหนังก็วันดีนะครับ ตาลำคือถาด บาจีนคือดีปลี แกนซี่คือตาลิวสแนปเพลาคือกางเกง เข็มขัดคือสายกระดิด ราเฮกกางเกงเฮกคือเขาเรียกว่าราเฮกเอาไปป่าเขาเรียกว่าเอาไปตาปุ่ง เห็นไหมตาปุ่งคือป่า คนหญิงคนชายก็ไม่ว่าคนพหญิงคนประชาย คนสะกอมเขาไม่เรียกคนหญิงคนชายนะเขาเรียกคนพหญิงคนประชาย ใครที่ผมหยิก เขาเรียกว่าผมกระดูกบิด
ผมกระ
อ่าผมกระดูกบิด นะครับ ของสิ่งที่หลุดจากมือสมมติว่าเราพาลูกแตงหลุนไปจากมือตกบนถนนตกบนทางมีรถมาถึงเหยียบปั๊บเขาเรียกว่าโอ้ลูกแตงนั้นรถเหยียบลีหมดแล้วแต่คนสะกอมว่าป่าเรเญดหมดแล้ว ป่าเรเญด
ปาเรน
ป่าเรเญดคือลีหมด
เนอเละ
อ่ามันลีหมด นะครับมันมีมากในสวนในสวนที่ว่าถ้าจะเอามาอธิบายในเรื่องเรื่องภาษาถิ่นกะนี่คือย่อๆว่าที่มาที่ไปของบ้านสะกอมถ้าจะรู้ประวัติในเรื่องของของบ้านสะกอม ในเรื่องภาษาถิ่นก็ไม่ว่า แต่ก่อนมันจะมีท่าเรือ มันจะมีปากน้ำท่าเรือของ ของบูจีน เรือมันจะมาจอด มันมันจะมีปากอ่าวปากน้ำมันจะมาจอดเอา เรือเรือดูเรือใบเนาะเรือสินค้า วางมันจะถึงไปลังกะนูมันก็แหวะแหวะจอดมันมีการค้าขายกันนั่นบูจีน
อันนี้ก็จะถามเกี่ยวกับอาหารประจำที่ว่าถ้ามา สะกอมแล้วอ่ะอ่า
อ๋อ
อาหารอันไหน
กามาเวลา พี่น้องมาสะกอมเนาะเขาเรียกว่ามันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน อ่าของกินนี่แหละของนี่แหละบ้านๆนี่เอ่อเรียกว่า ปลอดจากยาเสพติดมันเป็นเอ๊ะไม่ใช่ว่ายาเสพติดเลยปลอดจากสารพิษ มันเกี่ยวกับ พวกจะเคยพวกหัวหอมนี่แหละก็เรียกว่าข้าวดอกไร่ อันนี้อันนี้ข้าวดอกไร่ ข้าวดอกไร่นี่มันมีอะไรล่ะเนาะสมมติมันมีจะเคยมันมีหัวหอม อ่ามันมีดีปลีหรือว่าบาจีนนี่แหละ มันมีส้มส้มขามเปียกหรือว่าจะเป็นส้มม่วงอะไรก็ไม่ว่า มันมีปลาสด ปลาคำว่าปลาสดก็เดี๋ยวปลาพยายามเนี่ยเอาของที่มีกลางสะกอมเนาะพูดถึงว่า พี่น้องต่างถิ่น พี่น้องต่างถิ่นถ้าจะมาเที่ยวสะกอมมามาบ้านสะกอมไม่ว่าพนัน แต่เอ่อหลักๆก่อนหน้านั้นก็คนสะกอมนี่ พูดถึงอาชีพกันก่อน อาชีพคนสะกอมแต่ก่อนนะคือส่วนใหญ่แล้วคือคนสะกอมนะทำนา ทำนากันเป็นส่วนใหญ่ ชาวสวนไม่ค่อยมีสวนยางไม่ค่อยมีมีก็สวนน้อย และก็ทะเลก็น้อย มันจะมีเอ่อทำนากันมาก